ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็คืนนี้ก็เป็นช่วงเป็น ค่ำคืนที่ฝนตกนะครับเพิ่งแล้งไปนะครับก็เลย เดินออกมาถ่ายคลิป ในกลางคืนให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียน ที่ผมเพาะไว้นะครับก็ชุดนี้ก็ชุดใหม่นะครับชุดนี้ตัวนี้ก็ชุดเก่าประมาณ40เซนแล้ว นะครับก็ ประมาณนี้นี่ก็เป็นไม้ป่านะครับ นี่เป็นต้นไม้นะครับที่ผมเพาะไว้เป็นไม้ป่านะครับ ขึ้นไม่กี่ต้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นขี้เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นต้นลังนะครับต้นนี้ เดี๋ยวพาดูทุเรียนกันนะครับ เป็นทุเรียนในยามค่ำคืนแล้วก็ตอนฝนตกนะครับ ก็ หลาย พื้นที่ในภาคใต้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหลังจาก เข้าสู่ หน้าฝนแล้วนะครับ ปีนี้ไม่รู้จะท่วมอีกหรือเปล่าน้ำ เพราะว่า ปีนี้ก็ฝนก็ตกไม่เยอะนะครับเหมือนปีที่แล้วตกไม่เยอะมันตกเอาปลายปีนะครับก็ท่วมเลยนะครับท่วมหนักด้วยนะครับนี่ ก็เป็นสภาพต้นทุเรียนนะ อายุประมาณปีกว่าแล้ว ก็1 ปีนะครับก็มีศัตรูพืชอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ก็มีแมลงเป็นเรื่องปกตินะครับก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจมันแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องระวังตัวหอยนะครับ พืชหลักๆของผมในสวนก็คือ ทุเรียนนะครับแล้วก็เป็น ตะไคร้นะครับนี่ เป็นตะไคร้ที่ผมปลูกไว้นะเป็นพืชเสริมนะครับ นี่คือตัวหลักของผมในอีก 4-5 ปีข้างหน้านะครับ ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะนะช่วงนี้ก็นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรดีก็ พาเดินดูสวนนะครับนิดนิดหน่อยๆนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องระวัง สัตว์เลื้อยคลานนะครับพวก งูนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับก็ใส่บูทมานะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะ 8 นาฬิกา ก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนในสวนของผมนะครับก็ แถวแถบภาคใต้เนี่ยก็ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับ กลางคืนเนี่ย ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็น ต้น ถั่วนะครับ เป็นถั่วฝักยาว ปลูกไว้กินเองนะครับนี่ แล้วก็เป็นซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นถั่วพลูนะครับ ถั่วพลูสีแดงนะครับตอนนี้ก็เป็นถั่วพลูสีแดงนะครับ นี่ มันจะมืดๆหน่อยนะผมเปิดแฟลชไฟฉายไว้นะครับ นี่ก็เป็นแตงกวานะครับก็มีแมลงกินไปบ้างผมก็ใส่ปุ๋ยไป2 รอบแล้วเป็นปุ๋ยหมักนะเป็นน้ำหมักเนี่ย ใบ ก็สวยโคนใหญ่เลยนะครับนี่ เห็นไหม ถั่วฝักยาวเม็ดใหญ่ เป็นพันธุ์ใหญ่นะ นี่ ก็ใส่ปุ๋ยหมักไปแล้วรอบหนึ่ง2 รอบลืมไปนะครับ วันนี้มีอะไรใหม่ อย่างหนึ่งก็คือผมลงตะไคร้ไว้แล้ว หลายต้นหลายขุมอยู่นะครับ ก็ปลูกได้ไปประมาณ 400-500 ขุมแล้วนะครับ 400-500 กอแล้วก็ ฝนก็ตกมาให้นะครับ ก็มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นชุดใหม่นะครับส่วนทางด้านหลังนู้นก็เป็นชุดเก่านะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับก็เป็นเวลา4 นาทีแล้วนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนต้น80 บาทนะครับที่มีอาการ ต้นเนี่ยสีดำมาเลยเป็นเชื้อรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม จากเนี่ยออกเนี่ย สวยแล้วเป็นสี ขาวนวลเขียวๆนะครับนี่ เนี่ยในนี้ก็เป็นแบบอินทรีย์ซะส่วนใหญ่นะครับผิวก็เลยออกประมาณนี้นะครับ นวลๆนะไม่แดงนะครับ ส่วนบางต้นเนี่ย มันจะแดงเลยนะบางต้นก็ไม่แดงนะยอด แต่ส่วนใหญ่จะไม่แดงนะ ผมเน้นอินทรีย์นะ เคมีก็ เป็นบางช่วงนะ ส่วนด้านข้างจะมีแปลงข้าวโพดนะก็ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ พอสมควรอยู่นะครับนี่ แล้วก็มีกล้วยนะครับกล้วยเล็บมือนางกล้วยน้ำว้าแล้วก็ กล้วยหอมทองนะครับแล้วก็กล้วยไข่อีกไม่กี่ต้นนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่มี อะไรมาพูด เยอะ เยอะนะครับก็ ให้มาดูความเปลี่ยนแปลงในสวนของผมนะตั้งแต่เริ่มทำคลิปมานะก็ ประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ